หันดีๆสิพอช่วยไหมพอช่วยกดมันมีแรงมั้ง
เอา
นินเปิดได้ไหมลูก
แค่นี้เปิดได้แล้วแล้ว
มาดูสิ
ตุ๊กตา
แล้วในหัวมันทำไมมันไม่มีแบบเดินฮักอะ
เป็นตุ๊กตา
อืม
ไหนมันมีอยู่ในหัวเหรอ
อยากให้ลูกนั่งคาร์ซีทแต่คุณตาคุณยายอยากนั่งกับหลานสาว
พ่อควายอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงหัวที่ขาพี่
จะกิน
นิน
นินเนี่ย
ความต่างก็ไปกัน
เปิดเลย
นี่คือเด็กยักษ์
ได้ ด้วย The Kia
หรือเปล่า
พ่อ
Carnival
พ่อพ่อหาหัวหายไปไหนเนี่ยพ่อ
นี่ไง
หัวหายไปไหนเนี่ยหัว
เป็นเด็กยักษ์
เด็กหัวโตไง
เอ๊ะตรงนี้หัวหายไปไหนเนี่ยพ่อหัวหายไปไหนอะพ่อ
ก็ข้างเท้าพี่ตังไง
พ่อหัวได้แล้ว
อืม
ทุกความสุขที่แตกต่างลงตัวที่
พ่อ หัวอยู่ไหน
อาบน้ำยัง
The Kia Carnival
ของพี่ตังอะ
นี่ไง
อาบน้ำยัง
อ้าวหัว
อาบน้ำยัง
หัวโตใหญ่เลย
ยังเหรอ ยังเหรอยังไม่อาบเหรอ
มันตัวใหญ่เอง
ยังไม่อาบใช่ไหมอะอายตุ้งเต้งตุ้งเต้ง
ทางเนี้ย ตัวใหญ่
ปาวันตัวน้อยอาบน้ำหรือยังปาวันตัว
อืม มีไหมมีไหมใต้เตียง ไม่มีไม่มี
อ่ะ
น้อยอาบน้ำหรือยัง
ไม่มี
อ้าวแขนหลุด
แม่เยา
เอา
ไม่มี
มือตัวเอง
ห้องน้ำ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 
ตังต้องกดเข้าไปนี่ไง
แม่เยากลับแม่เยาก
ไม่มี
อืม
ลับ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ไอ้ก้อน
มีไหมห้องน้ำ
ไอ้ก้อน
มันหงายหลังอะเดือฮักอะ
ก้อน
ไม่มีหรอก
อุ้ยน่ารักมากเลยอะ
โอ้เหลือไม่กี่ที่แล้วมั้ง
ตังโชว์ดิ เอามาใกล้
เหมือนตังเลยอ่ะ
เอาบีบีมนับมั่งบีมนับมั่งให้แม่ค่ะ
ๆ โชว์ไม้โชว์ไม้
ให้แม่แอบ เอานับ
นินขาอยู่นี่ลูก
เออ นี่จะเข้ากับชุดพอดีเป๊ะเลย
อันนี้นี่ครับนี่เรา
หาเลย
ไหนของตั้งของแต้ม
หา
นินต่อตัวก่อนดิ
ล่ะ
เราหาแม่ให้เจอ
ก็ต่ออยู่นี่
ก็ต่ออยู่นี่
ของแต่ไม่มี ของแต่หมูนู่น
อ้าวแล้วนี่ของใคร
ของพี่นีนี่ครับ
มีป่ะมีป่ะมีป่ะไม่มีหรอก
แล้วนั่นของพี่แตมหรือเปล่า
ไปหาไอ้ทั่วไปหาไอ้ทั่ว
นั่นน่ะ ของพี่แตมหรือเปล่า
ของพี่ตัง
ไปไหนเจอไหมห้องน้ำ
ของพี่แตมเหมือนกันเลย
นี่ นี่ก็ของพี่หน่อยมันคือของพี่ตัง
เอาแล้วอันนี้เห็นบอกของเป็นพี่แตมได้
อืม
ห้องน้ำมีไหมห้องน้ำ
ตังโชว์ใหม่ดิเดอะฮักอ่ะ โอ้โห เท่มากเลยลูก
เอาให้ทั้งคู่แหละ
ให้ทั้งคู่เลย
หาให้ทั้งคู่เลยเหรอ
อ้าวเจอแล้ว
ของป้าหรือเปล่า
แม่บีแอบอยู่หลังบ้าน
ของป้าหรือเปล่า
ล้มเลย
ไม่ใช่ no no
เร็ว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 